เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้น โปรดให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ ในปี สองพันสาม ภาพของเด็ก ผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไป มันได้ถูกเผยแพร่ทั่วโลกอินเทอร์เน็ต แต่ในรูปภาพมันไม่ได้มีคำบรรยายหรือรายละเอียดใดๆ และถ้าคุณอยากเห็นภาพนี้ ก็อยากให้คุณลอง search คำว่า Face Me รูปภาพ ให้เห็นถึงเด็กผู้หญิงวัยประมาณ แปด ขวบถึง เก้า ขวบ กำลังยืนยิ้มอยู่หน้าชิงช้าตัวหนึ่ง ในชุดกระโปรงสีม่วง และมีดอกไม้สีขาวประดับอยู่บนผมของเธอ นอกจากรูปภาพของเด็กคนนี้ ในภาพก็ไม่ได้ระบุสิ่งอื่นสิ่งใด ไม่ได้ระบุชื่อ หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่พบเธอเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อลองคำนวณดูรูปภาพนี้นั้นที่ถูกส่งไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ต คงมีอีกหลายคน ที่ได้เห็นภาพนี้ แต่ก็ยังไม่มีใครได้พบเจอเธอ และหนึ่งปีต่อมาหลังจากภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ลงไป รูปของเธอก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งในโลกอินเทอร์เน็ต แต่ว่าครั้งนี้มันเปลี่ยนไป มันเป็นภาพของเธอ ที่ยืนอยู่หน้าชิงช้าตัวเดิม แต่รอบนี้ชิงช้าตัวนั้นได้ถูกทาสีอย่างเร่งรีบ โซ่ตัวหนึ่งได้ขาดลง และเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ดูโตขึ้น รอยยิ้มของเธอไม่ได้ดูสดใสเหมือนในภาพก่อน และดอกไม้ที่อยู่บนผมของเธอก็ดูเหี่ยวเฉา และมีข้อความปรากฏบนภาพว่า ตามหาฉันสิ วันเดิมในปีถัดมา ภาพของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ชิงช้าตัวเดิมดูเก่าและทรุดโทรมลง และเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ดูโตขึ้นกว่าเดิม แต่เธอไม่ได้มีรอยยิ้มอีกแล้ว ภาพในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเธอกำลังร้องไห้ ชุดกระโปรงของเธอขาดรุ่งริ่ง บนผมของเธอประดับไปด้วยดอกไม้ที่ตายแล้ว ข้างล่างของภาพได้ปรากฏตัวอักษรสีแดงว่า ตามหาฉันสิ ในปีที่สาม ภาพของเธอก็ได้หวนกลับมาปรากฏในโลกอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง ครั้งนี้ชิงช้าตนนั้นได้หายไปแล้ว เด็กผู้หญิงคนนั้น ในภาพดูโตขึ้น เธออยู่ในชุดกระโปรงที่ขาดรุ่งริ่งจนดูว่าเหมือนเธอสวมใส่ผ้าคีริ้วอยู่ ใบหน้าของเธอแสดงถึงความโกรธเกรี้ยว และในภาพ ยังแสดงให้เห็นถึงผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่ยืนมองเด็กสาวอยู่ไกลๆ และคราวนี้ข้อความถูกเขียนให้ใหญ่ขึ้นและมองชัดขึ้นอีกครั้ง ด้วยคำว่าตามหาฉันสิ ในปีที่สี่ ภาพของเด็กผู้หญิงคนเดิม ตอนนี้เธอได้โตเป็นวัยรุ่น เธอยืนอยู่ที่เดิมและครั้งนี้ผู้ชายแปลกหน้า ก็ได้มายืนอยู่ข้างหลังของเธอ ในมือของเขาถือกล้องถ่ายรูป สภาพหญิงสาวตอนนี้ดูเหมือนเธอถูกทุบตีอย่างหนัก ในตาดูกวงโบ ข้างล่างในภาพคราวนี้มีข้อความที่ระบุไว้ว่า ได้โปรดตามหาฉันสิ ในปีที่ห้า รูปของเธอก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้รูปนั้นเป็นภาพศพของเด็กสาว ร่างของเธอนอนอยู่บนพื้น ในมือของเธอถือช่อดอกไม้สีขาว พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า ทำไมคุณไม่ตามหาฉัน และแล้วในปีสุดท้าย ภาพสถานที่เดิมนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง สถานที่ที่ชิงช้าตัวนั้นได้เคยตั้งอยู่ พร้อมกับเด็กสาวแสนไร้เดียงสาในชุดกระโปรงสีม่วง แต่คราวนี้มันเหลือแค่ทุ่งหญ้าว่างเปล่าๆ หลังจากภาพนั้นได้ถูกเผยแพร่ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่อง เหยื่อทุกรายล้วนเป็นผู้ชาย ที่เคยเปิดดูรูปภาพของหญิงสาว พวกเขาเหล่านั้นได้ถูกทุบตีจนตาย และร่างไร้วิญญาณ ล้วนถูกพบในทุ่งหญ้า มือของเขาได้ถือดอกไม้สีขาว และเลือดของพวกเขาก็ได้ถูกนำมาเขียนไว้บนหน้า ด้วยคำว่า ฉันได้หาคุณเจอแล้ว และก็จบไปกับหนึ่งเรื่องสยองขวัญจากเครือข่ายของ Creepypasta เป็นเรื่องสยองขวัญที่ผมจะเริ่มนำมาเล่า แล้วก็จะเริ่มทำคลิปเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม และกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะเริ่มทำมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ